So come along and take my
สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ รถสวยรถดีปีใหม่ไม่น้อยเนาะ Chevrolet Cruze นะคะ Chev Cruze คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ มากับเครื่อง หนึ่งจุดแปด เบนซินนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปนะ LTZ นะคะ ที่ลูกค้าหากันอยู่ หารถปีใหม่ไม่น้อยราคาเบาๆ มาพร้อมกับชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นไฟนี่สเกิร์ตให้เข้ารูปกับไฟ คันนี้แบบว่าราคาเบามากนะคะ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้จัดผ่อนอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาท คันนี้จัดผ่อนอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาท ใช้เงินดาวออกรถอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท อ่ะ คันนี้นะคะขอบ สิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมกับล้อแม็ก ล้อแม็กเชฟเลยนะคะ ตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้าซื้อไปแทบจะไม่ต้องทำอะไรนะคะ ล้ออัลลอยมาแบบว่าพร้อมๆ เนาะ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับฟิล์ม ฟิล์มติดแล้วนะคะ ฟิล์ม แปดสิบ หกสิบ แปดสิบ ลูกค้าซื้อไปไม่ต้องแต่งเพิ่ม สามารถใช้ keyless ได้รอบคันเลยนะคะ ตัวนี้ออปชั่นเต็มจริงๆนะคะ อ่ะ มาดูตรงสเกิร์ตหลังกัน น้องหนูซูมดูตรงสเกิร์ตหลังเขาบอกว่าสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังชุดแต่งรอบคันนี่มันหล่อยังไง โอ้โห มันหล่อจริงๆ มันหล่อจริงๆนะชุดแต่งอะเนาะ แล้วสีนะคะ สีเทาเข้มแต่งอะไรก็สวย สีเทาเข้มลงล้อแม็กลงสเกิร์ตลงอะไรก็สวย รถทุกรุ่นนะคะ ถ้าเป็นสีเนี้ย สี grey สีเนี้ยจะเป็นสีที่เขาเรียกว่าสีคลาสสิกนะคะ สีที่ได้รับความนิยมนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายทีสีที่โฉลกกับทุกเพศทุกวัย ข้างหลังเห็นไหมคะ ถาดรองพื้น ถาดรอง ถาดรองของยังเหลือนะคะ เป็นเชฟคูดเลย เป็นของคูดเลย นี่ ถาดอันนี้นะคะ ถ้ารถนะ ส่วนใหญ่จะไม่เจอแล้วเนาะ จะไม่เจอถาดแล้วก็เป็นยี่ห้อของแบรนด์ของเขาเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดข้างล่างให้ดู แต่จะบอกว่าให้ดูพอสังเขปนิดนึงนะ เพราะว่ายางอะไหล่นะคะ ยังไม่มีการถอดมาใช้งานเลยนะ ยังมีจุดแต้มสีล้อยางยังไม่เคยถอดมาใช้งานเลยแสดงว่ารถคันนี้เขาไม่เคยขับไปแล้วยางรั่วยางซึมเลยนะเพราะว่ายังไม่มีริ้วรอยการถอด spare part ออกมาใช้งานเลยนะคู่มือครบอะไหล่ครบยางอะไหล่ครบอุปกรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกประแจหรือว่าเป็นอุปกรณ์ไขควงอะไรต่างๆยังอยู่ครบในรถนะคะยังไม่เคยมีการแกะการถอดออกมาใช้เนาะฉะนั้นรถคันนี้สภาพอย่างที่เต๋าบอกเลยสวยจริงๆข้างนอกสวยขนาดไหนข้างในสวยกว่าข้างนอกการันตีรถไม่มีเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำไม่มีแม้แต่น้ำท่วมรับประกันได้เลยนะอ่ะพอเล็งมาถึงข้างในโอ้โห ภายในสีน้ำตาลค่ะภายในสีน้ำตาลตัดดำนะคะตัวนี้สวยมากถ้าลูกค้าเห็นนะคะน้องนูซูมให้ดูเนื้อผิวของของเบาะหนังแท้นะคะเบาะหนังแท้ที่ออกศูนย์เห็นไหมคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะตัดอ่อนคือสวยมากแล้วก็ไฮโซมาก มาต่อกันที่กุญแจกุญแจเป็น keyless smart นะคะถือกุญแจไว้กดปุ่มสตาร์ท นี่ชึกเลยเห็นไหม คือสภาพเขาอะเหมือนป้ายแดงเลยนะคะนี่ โครเมียมโครเมียมตกแต่งด้วยโครเมียมแล้วนี่เป็นหนัง เป็นหนังเลยนะคะเป็นหนังนะคะไม่ใช่เป็นไฟเบอร์นะนี่คือหนังแท้นะคะหนังแท้เนาะแล้วเนี่ย built-in มีหน้าจอนะคะมีระบบอัตโนมัติเนี่ยน้องนุดูระบบเปิดไฟอัตโนมัติเปิดการเปิดน้ำฝนอัตโนมัติเวลาฝนตก cruise control มีพร้อมนะคะ multifunction มาพร้อมบลูทูธพร้อมนี่เลยน้องนุซูมให้ดูโอ้โหมันสวยงามมากดูสิคะคุณผู้ชมค่ะคือเชฟ Cruze ปี สองพันสิบสี่ นะคะถ้าเต๋าไม่บอกเนี่ยท่านผู้ชมก็คิดว่ารถเป็นรถป้ายแดงถูกไหมคือสวยมากแล้วเบาะเขาออกแบบมานะคะนี่ตัวใหญ่นั่งสบาย นี่ตัวใหญ่นั่งสบาย แล้วมันโอบกับสรีระของเราทำให้เราไม่ปวดเมื่อยข้างหลังนะคะเป็นภายในสีน้ำตาลสีเดียวกับข้างหน้านะคะเป็นเบาะหนังแท้นั่งสบายกว้างอ่าเดี๋ยวพี่เต๋าเลื่อนมาข้างหน้าให้ดูว่ามันกว้างแค่ไหนเห็นไหมคะแล้วก็มีที่พักแขนถ้าไปกันสองคนก็ลงเอาที่พักแขนลงมานะคะออปชั่นเต็มนะคะได้ทุกอย่างเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ รถยุโรปทุกคันกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราไม่มีการล้างห้องเครื่องนะคะท่านผู้ชมขาขอบอกไว้ก่อนอ่ะสำหรับวันนี้เต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะที่ดูไลฟ์สดดูย้อนหลังดูช่อง YouTube นะคะขอบพระคุณมากที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ แล้วเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ